สวัสดีนักเรียน เราก็มาดูโจทย์พิเศษเพิ่มเติมที่ครูให้นะ เรื่องงบการเงินรวมของบริษัทย่อยในต่างประเทศ เราก็มาดูโจทย์เมื่อ 1 มกราคม 62 บริษัทรักชาติจำกัดประเทศไทย ซื้อหุ้นบริษัทซูเรียนจำกัดประเทศมาเลเซีย 80% เป็นเงินสด 505,800 บาท อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ซื้อ 1 ริงกิตเท่ากับ 9 บาท ส่วนของผู้ถือหุ้นบริษัทซูเหรียญประกอบด้วยทุนหุ้น 36,000 ริงกิต ส่วนเกินมูลค่าหุ้น 12,000 ริงกิต กำไรสะสม 20,000 ริงกิตนะ เราก็มาดูว่าเขาซื้อสูงหรือซื้อต่ำหรือซื้อในราคาบัญชี เราก็เอาทุนหุ้นส่วนเกินกำไรสะสม 3 ตัวนี้บวกกัน ก็คือ 36,000 บวกด้วย 12,000 บวก 20,000 ก็เป็น 68,000 เธอคูณ 80% จะได้ 54,400 ริงกิต 54,400 ริงกิตนะ เธอลองเอา 9 คูณจะเป็นเงินบาทเท่าไหร่ คิดเป็นเงินริงกิตนะ ตะกี้ครูคูณได้ 54,400 ริงกิต 54,400 ริงกิต ริงกิตละ 9 บาท ลองเอา 9 คูณซิจะคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ 489,600 ได้ 480,000 เขียนไม่ถนัด 489600 489,600 เอาไปลบ 505800 สิ 505800 แสดงว่าซื้อเกิน ซื้อสูงกว่าราคาบัญชี คิดเป็นเงินบาทได้ 16,200 บาท ซื้อเกินไปเท่านี้ ลองเอา 9 หารซิว่ากี่ริงกิต 1,800 ริงกิต มันมีสองเงิน 1,800 ริงกิต เพราะฉะนั้นครูสรุปว่าเนี่ยบริษัทรักชาติซื้อหุ้นในบริษัทซูเหลียน สูงกว่าราคาบัญชีก็คือ 1,800 ริงกิตคิดเป็นเงินบาทก็คือ 16,200 เพราะเรทมัน 9 บาทเนาะ สินทรัพย์หนี้สินของบริษัทซูเหลียนจำกัดถูกบันทึกด้วยราคามูลค่ายุติธรรมแล้ว นะ ผลต่างของเงินลงทุนที่สูงกว่าราคาบัญชีเป็นค่าความนิยม เพราะฉะนั้นไอ้ที่ซื้อสูงเธอก็ไปเพิ่มที่ค่าความนิยม แล้วก็ไปเพิ่มที่เงินลงทุน ก็คือ 16,200 บาท ถ้าคิดเป็นริงกิตก็คือ 1,800 ริงกิต บริษัทซูเหลียนจำกัดจ่ายเงินปันผลเมื่อ1 ธันวาคม 62นะ1 ธันวาคม 62 เรทเท่ากับ 10 บาท อัตราแลกเปลี่ยนในปี 62 มีดังนี้ อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่1 ธันวาคือวันที่จ่ายเงินปันผล 10 บาท อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่31 ธันวาคม 62 ก็คืออัตราปิด current rate อัตราณวันที่ทำงบการเงิน 12 บาท เสร็จแล้วอัตราแลกเปลี่ยนถัวเฉลี่ย A average ใช้กับรายได้ค่าใช้จ่าย 11 บาทนะ ให้แปลงค่างบการเงินของบริษัทซูเหลียนจำกัดและทำกระดาษทำการ เธอก็มาดูเนี่ย อันนี้คือยอดของบริษัทซูเหลียน คือบริษัทย่อยที่เราเข้าไปซื้อ เงินเป็นริงกิต เราต้องแปลงให้เป็นเงินบาทก่อน แล้วค่อยมาทำกระดาษทำการรวมนะ อันนี้กระดาษทำการสำหรับการแปลงค่า อันนี้เขาใช้วิธี all current นะ หลักในการแปลงค่าก็คือถ้าเป็นสินทรัพย์หนี้สินใช้ current rate 12 บาท ถ้าเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายใช้ A average ถัวเฉลี่ย แล้วก็ถ้าเป็นทุนหุ้นส่วนเกิน กำไรสะสม เงินปันผล ใช้ historical rate อัตราณวันที่เกิดรายการ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ว่าเนี่ยตั้งแต่เงินสดลูกหนี้สินค้าที่ดินอาคารอุปกรณ์ เจ้าหนี้ ทั้งหมดนี้เลยนะ ใช้ C current rate ใช้ C current rate ก็คืออัตราณวันที่ทำงบการเงิน ก็คือ 12 บาท เธอก็เอา 12 มาคูณ เนี่ย 12 บาท ทุกอันเลย 12 บาท ใส่เข้าไป 12 12 เสร็จแล้วอุปเนี่ยทุนหุ้นส่วนเกินกำไรสะสมเงินปันผล3ตัวนี้ใช้ตัว H historical rate อัตราณวันที่เกิดรายการ ไอ้3ตัวทุนหุ้น ส่วนเกิน กำไรสะสมก็คือณวันที่เราไปซื้อหุ้น เรทเท่ากับเท่าไหร่9 บาทเนี่ยวันที่เราไปซื้อหุ้นบริษัทย่อยเนี่ยเพราะนี้มันเป็นปีแรก ปี62แล้วเราก็ทำงบ31 ธันวา 62นะ ไอ้พวกนี้ใช้ historical rate ส่วนเงินปันผล เขาประกาศจ่ายเงินปันผลในวันที่1 ธันวาเรทมัน10 บาท 90 คูณเข้าไป ตัว his ที่เหลือเป็น A average ทั้งหมดได้เลยรายได้ค่าใช้จ่ายเป็น A average ถัวเฉลี่ย11 บาท เธอก็เอา11มาคูณ นี่ พอเธอรู้เรทแล้วเธอก็จับคูณกัน 7,700 คูณ 12 5,500 คูณ 12 9,200 คูณ 12 34,500 คูณ 12 24,500 คูณ 12 12,500 คูณ 12 คูณได้เท่าไหร่ก็ใส่ด้านเดิมที่มันอยู่คือเดบิต เสร็จแล้วเจ้าหนี้ 9,000 คูณ 12 ใส่ทางด้านเครดิต 36,000 คูณ 9 ใส่เครดิต 12,000 คูณ 9 ใส่เครดิต 20,000 คูณ 9 ใส่เครดิต 8,000 คูณ 10 ใส่เดบิต 48,000 คูณ 11 ใส่เค อันนี้เดก็คูณกันแล้วใส่เดบิต 17,000 คูณ 11 ใส่เด 1,300 คูณ 11 ใส่เด 4,800 คูณ 11 ใส่เด เมื่อคูณเสร็จแล้วเธอก็ลงบวกเดเคซิมันไม่เท่ากันหรอก มันหายไปทางด้านไหน เธอก็ไปเติมทางด้านที่หายไป ด้วยบัญชีผลต่างจากการแปลงค่าสะสม เสร็จแล้วรวมกันเดเคต้องทำไมกันเท่ากัน มีบัญชีนี้เป็นตัวปรับให้มันเท่า เมื่อเธอแปลงค่าเสร็จแล้ว เธอก็เอาตัวเลขที่แปลงได้มาใส่ตรงนี้ ขายเธอก็ไปดูว่าเท่าไหร่ เงินปันผลลัพธ์มีไหมไม่มี ต้นทุนขายเท่าไหร่เอามาใส่ค่าเสื่อมค่าใช้จ่าย เสร็จแล้วเธอก็เอารายได้ค่าใช้จ่ายลบกันเป็นกำไร สุทธิ เสร็จแล้วดึงกำไรสุทธิมาใส่ในงบกำไรสะสมบรรทัดกำไรสุทธินี้ เสร็จแล้วก็กำไรสะสม เธอก็ไปดูว่าเท่าไหร่ต้นปี เนี่ย 18,000นะ9 2 18 180,000หรือ 18,000รู้ไปใส่เอา ไปหยิบมาใส่เอาที่แปลงหยิบมาใส่ เสร็จแล้วก็กำไรสะสมต้นปีบวกกำไรสุทธิ หักเงินปันผลเงินปันผลเธอก็ไปดูเอาตัวเลขมาใส่เนี่ยชื่อบัญชีครูมีให้แล้ว เสร็จแล้วก็เป็นกำไรสะสมปลาย ได้เท่าไหร่ก็มาใส่ในงบ แสดงฐานะการเงินอยู่ไหนนะหมดแล้ว มันไม่โหลดให้ครู กำไรสะสมปลายปี มาละ นี่ใช่ป่ะ เสร็จแล้วเธอก็เอามาใส่เนี่ยเงินสดลูกหนี้สินค้าที่ดินอาคารอุปกรณ์ นะค่าความนิยมยังไม่เกิดไม่ต้องใส่เอารวมกันเจ้าหนี้ทุนหุ้น ส่วนเกินกำไรสะสมดึงมาแล้วแล้วก็ผลต่างจากอัตราแลกเปลี่ยนเอามาใส่ตรงนี้เนาะเสร็จแล้วรวมกันสินทรัพย์เท่ากับหนี้สิน เมื่อเธอทำเสร็จแล้วเธอก็มาช่องถัดไปรายการปรับปรุงตัดบัญชี เธอก็ตัดเหมือนเดิมอะคู่ที่หนึ่งก็ตัดทุนหุ้น นี่นะทุนหุ้น ส่วนเกิน กำไรสะสม นี่ อุ้ยผิดอันนี้บริษัทย่อย เสร็จแล้วก็เอา3ตัวบวกกัน คูณด้วย 80% ไปตัดที่เงินลงทุนก็จะอยู่ในงบแสดงฐานะ คู่ที่หนึ่งอยู่เครดิตนี่นะ แล้วที่เหลือ ก็ไปที่ไหน ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อย ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อย ได้หนึ่งคู่แล้ว คู่ที่สองก็เหมือนเดิมอะเธอซื้อสูง ไอ้ที่ซื้อสูงเกิดจากค่าความนิยมเธอก็ไปเพิ่มที่ค่าความนิยมคิดเป็นเงินบาทได้ 16,200 ถ้าเป็นริงกิตได้ 1,800 นะ16,200 เธอก็ไปเดค่าความนิยม 16,200 เป็นสินทรัพย์ อยู่ในงบแสดงฐานะ ค่าความนิยม 16,200 เสร็จแล้วก็ไปเคเงินลงทุน 16,200 คู่ที่สอง เสร็จแล้วคู่ที่สามอันนั้นเป็นปีแรกเพราะฉะนั้นกำไรที่เพิ่มขึ้นณวันซื้อไม่มีณวันซื้อกับณที่ตัดกำไรมันเท่ากัน ต่อไปคู่ที่สามก็ไปตัดเงินปันผลลัพธ์ เนี่ย 64,000 เนี่ยไปตัดกับเงินปันผลของบริษัทย่อยนี้ คู่ที่สามใช่ไหม 64,000 ที่เหลือเดี๋ยวเป็นของ MI เสร็จแล้วคู่ที่สี่ เธอจะทำอะไร นี่ดีกว่า ปิดบัญชีนี้ ผลต่างจากการแปลงค่าบริษัทเนี้ยบริษัทย่อยเนี้ย มันอยู่เครดิตใช่ไหมปิดทางด้านเดบิตคู่ที่4นะ ไปให้นี้ผลต่างจากการแปลงค่าบริษัทรักชาติ จับคู่กันให้ได้นะ แล้วที่เหลือก็ไปให้ MI คู่ที่4เสร็จแล้วคู่ที่5ไอเนี้ย ค่าความนิยมเธอ 1,800 ริงกิตใช่ไหม คิดเป็นเงินบาทณวันที่เราซื้อ 16,200 ไอ้ค่าความนิยมเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ ซึ่งเรทปัจจุบัน วันที่ทำงบการเงิน current rate เรทมันคือ 12 บาท เพราะฉะนั้นค่าความนิยมณวันที่ 31 ธันวาคม 62 มันจะมีมูลค่าเท่ากับ 1,800 ริงกิตคูณเรทมัน 12 บาท 1,800 คูณ 12 เพราะฉะนั้นค่าความนิยมปัจจุบันจะมีมูลค่าเท่ากับ 21,600 แต่เราบันทึกไว้ด้วยยอดเท่าไหร่ 16,200 แสดงว่าเราจะต้องไปเพิ่มค่าความนิยมด้วยยอด 5,400 เพราะเรทมันทำไมขึ้นเพิ่มขึ้นไงจาก 9 บาทเป็น 12 บาทอ่ะ 9 10 11 12 เรทมันจะเพิ่มขึ้น 3 บาทถูกไหมก็เหมือนกับ 1,800 คูณ 3 เหมือนกัน หรือเธอจะเอา 1,800 เนี่ยคูณเรทปัจจุบันคือ 12 แล้วก็ไปลบจากณวันที่เราซื้อ นะ เอา 1,800 คูณ 12 ค่าความนิยมจะมีมูลค่าณวันที่ทำงบการเงิน 21,600 แต่ราคาปัจจุบันมีแค่เท่าไหร่ 16 เนี้ยราคาที่มันอยู่ในงบเธอเนี้ย 16,200 เพราะฉะนั้นเธอต้องเพิ่มไอ้ค่าความนิยมให้มีมูลค่าเท่ากับเรท มูลค่าที่มัน เพิ่มขึ้นจากอัตราแลกเปลี่ยนนะ ก็คือ 21,600 ก็ต้องเพิ่มขึ้น 5,400 ใช่ป่ะเพื่อให้ค่าความนิยมมันมียอดเท่ากับ 21,600 เธอก็ไปเดค่าความนิยมเป็นสินทรัพย์ ค่าความนิยม อ้าวต้องมีอีกตัวนะครูเขียนเต็มเกินไปแล้วเนี่ยคู่ที่5ไปเดค่าความนิยมอีก 5,400 ไม่มีที่ให้เขียนแล้วเขียนใหญ่ปะ 5,400 นะ มันจะอยู่ในบรรทัดค่าความนิยมนี่แหละเป็น2ตัว 5,400 แล้วก็ไป K นี่ผลต่างจากการแปลงค่าของบริษัท รักชาติ 5,400 เท่ากับเรทที่มันทำไมขึ้นเพิ่มขึ้น เพื่อให้มันมีมูลค่าเท่ากับ 12 คูณ 1,800 21,600 เสร็จแล้วคู่ที่ 6 เธอก็ตัด เงินปันผลกับส่วนของผู้ถือหุ้น นะก็คือเงินปันผลของบริษัทย่อยที่เหลือเนี่ยอยู่ไหนอะเงินปันผล อยู่นี่ นี่นะเนี่ยตัดไปแล้วเนี่ย เหลือเท่าไหร่ก็คือเหลือ 20% ก็มาตัดให้ MI เสร็จแล้วก็เดบิตส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรสุทธิเธอก็เอากำไรที่ย่อยทำได้ตรงนี้ คูณด้วย80คูณด้วย 20% ที่เหลือ นะเพราะเราซื้อ80เหลือเป็นของ MI 20 คูณ 20 นะเอากำไรที่ย่อยทำได้คูณ 20% เพราะมันไม่มีอะไรมากระทบกำไรไม่เปลี่ยนกำไรที่ย่อยทำได้คือกำไรที่ถูกต้องแล้ว คูณ 20% ก็มาใส่ตรงนี้ นะเสร็จแล้วผลต่างเนี่ยตรงนี้กับอีกเงินปันผลนี้เท่าไหร่ก็ไปเพิ่มที่ MI คู่ที่ 6 ก็จบแล้วมีทั้งหมด 6 คู่นะ พอได้เสร็จเรียบร้อยเธอก็ บวกหักกันออกยอดในงบรวม ก็เสร็จ